สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำลิศพัฒน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัว คุณครูผู้ฝึกสอนครูมินตาจุลศรีเชิญรับชมและฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวกับแม่หมูอีกหนึ่งตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นหมูที่เกียจคร้านไม่ชอบทำงานเลย ลูกหมูตัวที่สองเป็นหมูจอมตะกะ ลูกหมูตัวที่สามเป็นหมูที่ขยันขันแข็งและชอบทำงานเป็นอย่างมากเลย วันหนึ่ง แม่หมูเรียกลูกหมูทั้งสามว่า ลูกๆลูกๆหนูต้องมีบ้านเป็นของตนเองได้แล้วนะ ค่ะ ลูกหมูทั้งสามตัวแยกย้ายกันไปสร้างบ้านในป่า ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านฟางในสบายไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ลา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  ฉันสร้างบ้านสวยด้วยฟาง ทุกอย่างสะดวกง่ายดายไม่ยุ่งไม่ยากไม่วุ่นไม่วาย เสร็จไวมีเวลาร้องเพลงเย่ๆ ลูกหมูตัวที่สอง สร้างบ้านด้วยเศษไม้ ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ลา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  บ้านไม้ดีตอกนั่นตอกนี่สักสองสามทีมีเวลาล่าเริงร้องเพลงเย่ๆ ลูกหมูตัวที่สาม คำนึงถึงความปลอดภัยจึงสร้างบ้านจากอิฐ ลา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 แม้เหน็ดไม่เหนื่อยสู้ทนไม่บ่นไม่เบื่อเชื่อซี่บ้านอิฐปกป้องภัยได้ดีเวลาล่าเริงร้องเพลงเย่ๆแม้ตีแม้ตีก็ไม่พังสู้สู้สู้ วันหนึ่ง มีหมาป่ามาซุ่มดูหวังจะมาจับลูกหมูทั้งสามตัวมาเป็นอาหาร หมาป่าไปบ้านหลังที่หนึ่งซึ่งเป็นบ้านฟางหมาป่าจึงพูดขึ้นว่าก๊อกก๊อกก๊อกหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูทีไม่เข้ากินซะดีๆไม่ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอกไปไปหมดเลย ไม่เปิดหรอไม่เป็นไร บ้านฟางแบบนี้ข้าเป่ามันก็พังแล้ว หนึ่งสองสามฟูฟู แย่แล้วหนีดีกว่า เป็นไรอ่ะ ก็หมาป่าตามหนูมาแล้วนี่ บ้านหนูก็พังไปด้วยสิ หมาป่าไปบ้านหลังที่สองซึ่งเป็นบ้านด้วยเศษไม้ หมาป่าจึงพูดขึ้นว่าก๊อกก๊อกก๊อกหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูทีไม่ให้ซะดีๆไม่ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอกไปไปพอเลย ไม่เปิดเหรอไม่เป็นไรบ้านเศษไม้แบบเนี้ยข้าเป่ามันก็พังแล้ว หนึ่งสองสามฟูฟู <laughs> หนีดีกว่า เป็นไรอ่ะ ก็หมาป่า ตามหนูมาแล้วไงบ้านหนูก็พังไปด้วยสิ ตอนหมาป่ามาหมาป่าจึงพูดขึ้นว่าก๊อกก๊อกก๊อกหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูทีไม่ให้กินซะดีๆไม่ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอกไปไปพอเลย ไม่เปิดเหรอไม่เป็นไรบ้านอิฐแบบนี้ข้าเป่ามันก็พังแล้วหนึ่งสองสามฟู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  โอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยไปเอาไปได้ดีกว่า ลูกหมูทั้งสามตัวเห็นหมาป่าไปเอาบันได ลูกหมูตัวที่หนึ่งเขาวางแผนกันว่า พี่พี่ไปเอาน้ำมานะส่วนพี่อีกคนก็ไปจุดไฟสนุดูหมาป่าเอง <laughs> หมาป่ามายังเนาะ เฮ้ยพี่หมาป่ามาแล้วพี่หมาป่ามาแล้ว ตอนหมาป่าขึ้นบันไดแล้วก็ลงไปหมาป่าจึงพูดขึ้นว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยคนนี้ข้ามีหายไปหมดแล้วหนีดีกว่า เย่เย่เย่ว่าเรารอดแหละพี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเกียจค้านไม่ได้ทำให้เราสบาย แต่ทุกคนต้องดูตัวอย่างจากพี่ลูกหมูตัวที่สามและทุกคนต้องมีการหมั่นเพียรขอบคุณค่ะ